หลังจากที่กรุงเทพมหานครนะครับเกิดเหตุถนนยุบกลายเป็นหลุมขนาดมหึมา สิ่งนี้นะครับกลายเป็นเรื่องใหญ่ในสื่อออนไลน์ แต่ว่าเกิดสิ่งที่น่าตกใจไม่แพ้กันก็คือว่ามีคอมเมนต์บางส่วนจากชาวโซเชียลในประเทศกัมพูชา ได้เข้ามาแสดงความคิดความเห็นออกแนวหัวเราะมองว่าเป็นเรื่องตลก ความเห็นเหล่านี้กลายเป็นกระแสถกเถียงกันอย่างกว้างขวางถึงความเหมาะสมหรือไม่ เมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับหรือว่าวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีที่บริเวณถนนสามเสนหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเขตดุสิตเกิดการทรุดตัวกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่โดยมีความลึกประมาณ ห้าสิบ เมตรและกินพื้นที่ไปราวๆ เก้าร้อย ตารางเมตรจากสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีทั้งภาพและคลิปที่ทำให้เราเห็นกันหลายมุมมากเลยนะครับว่าขณะที่ถนนกำลังยุบตัวอยู่นั้นก็มีน้ำพุ่งออกมาจากท่อระบายน้ำท่อประปาใต้ดินและเสาไฟบางส่วนก็ถูกดึงลงไปพร้อมกับพื้นถนนต้องบอกเลยนะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นทำให้ถนนถึงสี่ช่องถูกตัดขาดและยุบไปพร้อมๆกันในระยะเวลาไม่นานเบื้องต้นนะครับคาดกันว่าอาจจะเกิดจากการรั่วซึมของท่อน้ำประปาใต้ถนนหรือเปล่าที่อาจจะไปกัดเซาะบริเวณชั้นดินทำให้เกิดการสูญเสียความมั่นคงจนเกิดการยุบตัวลงไปนอกจากนี้นะครับดินบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็ยังไหลเข้าไปที่บริเวณโครงการการสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินที่อยู่ชั้นล่างทำให้เกิดเป็นช่องว่างขนาดใหญ่แล้วก็เกิดผลกระทบก็คือดินบางส่วนที่อยู่รอบๆครับก็มีการไหลเข้าสู่หลุมตรงนี้เพิ่มมากขึ้นอีกปัจจัยหนึ่งก็คือหลายคนมองว่าสิ่งนี้อาจจะไปเกี่ยวข้องกับช่วงของฝนด้วยที่อาจจะทำให้ดินเนี่ยอิ่มน้ำแล้วก็มีการอ่อนตัวซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้เกิดการทรุดตัวได้ง่ายขึ้นผลกระทบครั้งนี้นะครับทำให้อาคารใกล้เคียงทั้งโรงพยาบาลอาคารต่างๆเกิดความเสียหายประชาชนบางส่วนรวมทั้งผู้ป่วยถูกสั่งอพยพไฟฟ้าและน้ำบางส่วนนะครับก็ไม่สามารถใช้ได้เส้นทางการจราจรถูกปิดปัจจุบันนะครับทางเจ้าที่ก็ได้มีการเร่งควบคุมการทรุดตัวเพิ่มและก็ได้มีการตรวจสอบการเคลื่อนไหวของดินเพิ่มเติมทางนี้ก็ยังมีความกังวลนะครับว่าบริเวณดังกล่าวจะมีความอันตรายเพิ่มขึ้นหรือไม่เพราะอาจจะรับผลกระทบจากการทรุดตัวอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามครับจากการรายงานข่าวของหลายสำนักเนี่ยก็พบว่ายังไม่มีการสูญเสียหรือว่าการบาดเจ็บของใครและทางภาครัฐก็ได้มีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดพร้อมลงพื้นที่นะครับในการประเมินถึงความมั่นคงและก็เตรียมแผนที่จะซ่อมแซมโครงสร้างถนนรวมไปถึงระบบสาธารณูปโภคอีกด้วยฮะอย่างไรก็ดีครับข่าวเหล่านี้ก็ได้มีการถูกเผยแพร่เข้าไปในพื้นที่บางส่วนของกัมพูชาแล้วก็ปรากฏนะครับว่ามีชาวกัมพูชาบางส่วนเช่นกันได้เข้ามาคอมเมนต์เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องราวที่สุดจะเหลือเชื่อเพราะชาวกัมพูชาบางส่วนก็บอกนะครับว่า ถึงเวลาแล้วนี่แหละผลกรรมของการดูถูกการทุบทำลายวัดของเขมรทุกอย่างเริ่มเอาคืนแล้วบางคนก็บอกนะครับว่าเป็นยังไงล่ะใกล้ล่มสลายแล้วไม่มีใครมาช่วยพวกเธอหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมารวมตัวอยู่ที่เขมรกันหมดแล้วบางคนก็มากดหัวเราะออกแนวแบบตลกนะฮะบางคนก็บอกนะครับว่าเป็นยังไงล่ะมาโดของฉันไปเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ต้องโดนลงโทษบางคนก็บอกนะครับว่าเป็นยังไงล่ะเห็นถึงความวุ่นวายแล้วหรือยังบางคนก็มาคอมเมนต์บอกนะครับว่าโอ้โอเดี๋ยวก็หายนะเสียมสาธุสาธุโอยบางคนก็บอกนะครับว่ารู้สึกอย่างไรล่ะเมื่อบ้านของตัวเองเนี่ยเกิดเรื่องราวแบบนี้ลุงคนหนึ่งก็บอกนะครับว่าเป็นยังไงล่ะสิ่งไม่ดีเนี่ยมาทุกรูปแบบเลยขนาดนี้แล้วยังไม่สำนึกอีกหรอก็เป็นอย่างนั้นไปนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลอันใดทำให้คนบางส่วนถึงสามารถคิดในมุมมองแบบนี้ได้หรือบางคนก็ไปกดหัวเราะออกแนวสนุกสนานก็เป็นอย่างนั้นไปฮะคนเราท่านผู้ชมนะครับดูคลิปนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างก็สามารถแชร์ประสบการณ์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ